สวัสดีครับท่านผู้ชม สงครามในยูเครนล่วงเลยเข้าสู่ปีที่ 4 ซึ่งท่ามกลางการประกาศข้อเสนอหยุดยิงของรัสเซีย ที่จะมีการเจรจากันที่ตุรกี ในอีกฟากหนึ่ง ก็มีการรวมตัวกันของกำลังรบรัสเซียที่ชายแดนฟินแลนด์ ประเทศสมาชิกน้องใหม่นาโต้ครับท่านผู้ชม รายงานเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ระบุครับว่า เรเจป เตยิป เอร์โดกัน ประธานาธิบดีของตุรกี ระบุว่าเขาพร้อมเป็นเจ้าภาพในการตกลงสันติภาพหยุดยิง โดยการเจรจาโดยตรงระหว่างผู้นำยูเครนโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ กับผู้นำรัสเซีย วลาดิเมียร์ ปูติน โดยมีผู้นำสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ ทรัมป์เป็นคนกลางไกล่เกลี่ย ทรัมป์บอกกับผู้สื่อข่าวณ ทำเนียบขาวก่อนออกเดินทางไปยังตะวันออกกลางว่า เขาจะร่วมโต๊ะเจรจาหากว่าเขาคิดว่ามันเป็นประโยชน์ ผมคิดจริงๆ จังๆ ที่จะบินไปที่นั่น มันมีความเป็นไปได้ ผมกำลังขบคิดว่าผมสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้หรือไม่ หลังจากทรัมป์ส่งเสียงเรียกร้องอย่างเปิดเผยในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม ขอให้ยูเครนยอมเจรจากับรัสเซีย ทางเซเลนสกี้บอกว่าเขามีความตั้งใจพบกับปูตินเป็นการส่วนตัวในตุรกี จากนั้นผู้นำยูเครนยืนยันอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม หลังจากพูดคุยทางโทรศัพท์กับเออร์โดกัน โดยบอกว่า เราพร้อมเจรจาโดยตรงกับปูติน แต่ทว่าด้านเครมลินกลับปิดปากเงียบครับ แถลงการณ์แถๆ ไปข้างๆ คูๆ ไม่ยอมส่งปูตินมาเจรจา โดยดิมิทรี เปสคอฟ โฆษกเครมลินบอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อถูกถามว่าจะส่งใครเป็นตัวแทนเดินทางไปยังอิสตันบูล ทางเครมลินปฏิเสธแสดงความคิดเห็น และแถลงว่า เรามุ่งเน้นไปที่การค้นหาอย่างจริงจังในการควานหาหนทางต่างๆ ที่นำไปสู่ทางออกแห่งสันติในระยะยาว ก่อนหน้านี้เปสคอฟวิพากษ์วิจารณ์ชาติยุโรปต่อกรณีพยายามกดดันรัสเซียให้ตอบรับข้อเสนอหยุดยิง 30 วัน โดยกล่าวครับว่า ก่อนหน้าเปิดโต๊ะเจรจาใดๆ วาทกรรมของการยื่นคำขาดเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้สำหรับรัสเซีย มันไม่เหมาะสม คุณไม่อาจพูดคุยกับรัสเซียด้วยภาษาลักษณะนี้ ด้านปูตินระบุว่า การเจรจาโดยตรงใดๆ กับยูเครน ควรมุ่งเน้นไปที่สาเหตุรากเหง้าของความขัดแย้ง และไม่ตัดความเป็นไปได้ของข้อตกลงหยุดยิงใดๆ ที่อาจได้ข้อสรุปจากการเจรจาในอิสตันบูล แต่ก็ไม่ได้บอกครับว่าเขาจะไปเจรจาโดยตรงกับเซเลนสกี้ที่ตุรกีหรือไม่ เรียกว่าสับขาหลอกไปวันๆ เพื่อให้ทรัมป์หยุดการสนับสนุนหรือชะลอการสนับสนุนด้านอาวุธให้กับยูเครน ชะลอการโต้กลับในแนวหน้าของยูเครน ซึ่งนอกจากสหรัฐอเมริกาจะส่งยาแรงเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งเป็นสารข้อความถึงปูติน โดยการส่งชิ้นส่วนเครื่องบินรบแบบ F-16 ไปยังยูเครนแล้ว สหรัฐยังอนุญาตให้เยอรมันส่งขีปนาวุธแพทริออตให้กับยูเครนจำนวน 100 ลูก พร้อมลูกจรวดไฮมาร์สอีก 125 ลูกให้กับยูเครน ความคืบหน้าดังกล่าวได้รับการยืนยันเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในการส่งความช่วยเหลือจากชาตินาโต้มากขึ้น โดยมีเยอรมันเป็นเจ้าภาพใหญ่รายใหม่ร่วมกับฝรั่งเศสและอังกฤษ บทบาทของเยอรมันมีฐานะซัพพลายเออร์ในกรณีนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ภายในนาโต้เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในท่าทีด้านการป้องกันประเทศอีกด้วย นับตั้งแต่เริ่มมีการรุกรานเต็มรูปแบบในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เบอร์ลินได้เปลี่ยนจากตำแหน่งที่ระมัดระวังเล็กน้อยไปเป็นตำแหน่งที่มีผู้นำทางทหารที่กระตือรือร้น ในตอนแรกเยอรมนีถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าให้ความช่วยเหลือที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตเท่านั้น แต่ปัจจุบันเยอรมนีกลายเป็นผู้บริจาคทางทหารรายใหญ่เป็นอันดับ 2 ให้กับยูเครนรองจากสหรัฐอเมริกา จนถึงปัจจุบันเยอรมนีให้ความช่วยเหลือทางทหารมากกว่า 28,000 ล้านยูโร รวมถึงยานเกราะขั้นสูง ระบบปืนใหญ่ แพลตฟอร์มป้องกันภัยทางอากาศ และการฝึกอบรมอย่างครอบคลุมสำหรับกองกำลังยูเครน ซึ่งการมอบอาวุธให้กับยูเครนจากชาตินาโต้ก็ด้วยความกังวลครับว่า รัสเซียจะรุกรานชาตินาโต้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และดูเหมือนว่ามันจะเริ่มต้นแล้วครับท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม มีภาพถ่ายผ่านดาวเทียม ยืนยันครับว่า รัสเซียได้ส่งกำลังรบมาประชิดชายแดนนาโต้ใกล้กับฟินแลนด์เพียง 35 ไมล์หรือราว 56 กิโลเมตร คล้ายกับก่อนเข้ารุกรานยูเครนเมื่อกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ภาพที่บริษัทโทรทัศน์ SVT ของสวีเดนได้รับมาจาก Planet Lab แสดงให้เห็นว่ามีกิจกรรมเกิดขึ้นใน 4 สถานที่ภายในรัสเซีย ได้แก่ คาเมนกา เปโตรซาวอด เซเวโรมอสทู และโอเลนยา ซึ่งในเมืองคาเมนกาซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนฟินแลนด์ประมาณ 35 ไมล์และยังไม่มีการพัฒนามาก่อน มีรายงานว่าได้จัดตั้งเต็นท์ทหารมากกว่า 130 หลัง ซึ่งสามารถพักทหารได้ราว 2,000 นาย ไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่เครมลินตอบโต้การเข้าร่วมนาโต้ของฟินแลนด์และสวีเดนเมื่อไม่นานนี้ ด้วยการขู่อย่างคลุมเครือว่าจะใช้มาตรการตอบสนองทางทหารและทางเทคนิค ซึ่งขณะนี้ดูเหมือนว่ามาตรการดังกล่าวกำลังดำเนินไปอย่างเต็มที่ไมเคิล เคลสัน หัวหน้ากระทรวงกลาโหมของสวีเดนกล่าวว่า เมื่อเราสมัครเข้าเป็นชาติสมาชิกนาโต้รัสเซียก็บอกว่าจะดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าว ตอนนี้เราก็เห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว ในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลต่อภาพถ่ายผ่านดาวเทียมที่แสดงให้เห็นถึงกองทหารรัสเซียรวมกลุ่มกันที่ชายแดนยูเครน ซึ่งเครมลินปฏิเสธว่าไม่มีมูลความจริง ไม่ถึง 4 เดือนต่อมา ปูตินก็เริ่มทำสงครามเต็มรูปกับยูเครน มอสโกกล่าวหาว่านาโต้ทำหน้าที่เป็นผู้รุกรานมากกว่าจะเป็นพันธมิตรเชิงป้องกัน แต่ได้ให้คำมั่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าจะป้องกันตัวเองด้วยวิถีทางทุกวิถีทางเช่น การรบกวน GPS และวิธีการอื่นๆ การเข้าร่วมนาโต้ของฟินแลนด์เมื่อวันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2566 ซึ่งขยายพรมแดนของนาโต้ออกไปกว่า 800 ไมล์หรือราว 1,287 กิโลเมตร ทำให้เกิดความโกรธแค้นต่อกรุงมอสโก โดยพวกพ้องของปูตินเตือนว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์จะไม่ถูกละเลยหากเกิดความขัดแย้งขึ้น ดูเหมือนเป็นการตอบสนองต่อการขยายตัวของนาโต้ขณะนี้ดูเหมือนว่ามอสโกกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสงครามโดยการสั่งให้พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างรวดเร็วบนชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือของตน นี่เป็นสัญญาณของกิจกรรมที่เพิ่มขึ้น นักวิเคราะห์ทางการทหารฟินแลนด์กล่าว ในเมืองเปโตรซาวอดซึ่งห่างจากชายแดนฟินแลนด์ประมาณ 100 ไมล์มีการสร้างโกดังสินค้าขนาดใหญ่ 3 แห่ง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเสนอแนะว่าเป็นห้องเก็บรถหุ้มเกราะ ภาพถ่ายจากทางเหนือดูเหมือนจะแสดงให้เห็นว่าฐานทัพอากาศเซเวโรมอสทูซึ่งปิดตัวลงก่อนหน้านี้กำลังเปิดดำเนินการในปัจจุบันโดยงานปรับปรุงใหม่ที่ดูเหมือนว่าจะเสร็จสิ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพบเฮลิคอปเตอร์หลายลำจอดอยู่ในบริเวณช่องจอดข้างรันเวย์ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนฟินแลนด์ราว 110 ไมล์และห่างจากนอร์เวย์น้อยกว่า 70 ไมล์ขณะเดียวกันในเมืองโอเลนยาซึ่งห่างจากชายแดนฟินแลนด์ประมาณ 90 ไมล์มีรายงานว่าฐานทัพอากาศยังคงทำงานอยู่โดยเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียไปประจำการอยู่ที่นั่นแล้วและกำลังดำเนินการโจมตีเป้าหมายในยูเครนตามรายงานของเคียฟ เมื่อเดือนที่แล้วพลโทเวซ่า วีตาเนนรองหัวหน้าฝ่ายกลาโหมของฟินแลนด์แสดงความกังวลเกี่ยวกับการกระทำของรัสเซียที่บริเวณชายแดนโดยระบุว่าเครมลินกำลังทดสอบความสามัคคีของนาโต้โดยเจตนาเพื่อดูว่าจะกระตุ้นให้เกิดมาตราที่ 5 ซึ่งเป็นมาตรการป้องกันร่วมกันของพันธมิตรหรือไม่ รัสเซียกำลังทดสอบมาตราที่ 5 โดยวิธีสงครามแบบผสมผสานเช่นการโจมตีทางไซเบอร์การอพยพข้ามพรมแดนจำนวนมากและขณะนี้กำลังติดตั้งอุปกรณ์ใหม่เพื่อประจำกองกำลังทหารรัสเซียตามแนวชายแดนซึ่งการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ดังกล่าวนักวิเคราะห์มองครับว่าแม้ในขณะนี้จะมีกำลังพลเพียงไม่กี่พันนายประจำการอยู่แต่ในอดีตก่อนการบุกยูเครนรัสเซียก็ทำแบบนี้โดยไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานเอาไว้เพื่อรองรับทหารชุดใหม่การที่มีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเตรียมเอาไว้ดังกล่าวมีการคาดการณ์ครับว่า ตัวเลขทหารรัสเซียจะมีมากกว่า 4-5 กองพล ซึ่งมากกว่าก่อนการรุกรานยูเครนเสียอีก ฝ่ายเครมลินได้ออกปฏิเสธข้อกังวลเกี่ยวกับการโจมตีสมาชิกนาโต้หลายครั้ง ว่าเป็นเรื่องไร้สาระอย่างสิ้นเชิง และยืนยันว่ารัสเซียไม่มีความสนใจที่จะขัดแย้งกับพันธมิตร ด้านดิมิทรี เปสคอฟโฆษกเครมลินปฏิเสธรายงานดังกล่าวอย่างหนักแน่น โดยกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับการกล่าวอ้างที่ไม่มีคุณภาพ การเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทางทหารและหน่วยทหารของเราเป็นธุรกิจของเราโดยเฉพาะ เขากล่าวกับนักข่าวในเวลานั้น รัสเซียไม่เคยคุกคามใครเลย ซึ่งก่อนการรุกรานยูเครน พวกเขาก็พูดแบบนี้แหละครับ ด้านดิมิทรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีรัสเซียกล่าวว่า สถานะที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดทำให้พวกเขาฟินแลนด์และสวีเดนได้รับสิทธิพิเศษระหว่างประเทศบางประการ เนื่องจากตำแหน่งทางภูมิรัฐศาสตร์ และปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย แต่ปัจจุบันพวกเขามีส่วนร่วมของกลุ่มที่เป็นศัตรูของเรา ซึ่งหมายถึงพวกเขาได้กลายเป็นเป้าหมายของกองกำลังติดอาวุธของเราโดยอัตโนมัติ รวมถึงการโจมตีตอบโต้ และแม้แต่ส่วนประกอบทางนิวเคลียร์ หรือมาตรการป้องกันภายใต้กรอบหลักคำสอนทางทหารครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ